สวัสดีครับ กลับมาพบกับปุ่นทาง VCFabric Official กันอีกเช่นเคยนะครับ เผลอแป๊บเดียวตอนนี้ก็ก้าวเข้าสู่ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ กันแล้ว แม้ว่าช่วงนี้จะเป็นหน้าฝนนะครับ แต่อากาศบ้านเราเนี่ยก็ยังคงร้อนไม่เปลี่ยนเลย วันนี้ทาง วี ซี จึงอยากจะขอแนะนำผ้าคอลเลกชันใหม่ ผ้าม่านที่จะช่วยเปลี่ยนบ้านคุณให้เย็นขึ้น ด้วยคุณสมบัติผ้าม่าน DIMOUT จากเล่ม ECLIPSE เล่มนี้ครับ ผ้าม่าน DIMOUT นะครับ นอกจากจะมีคุณสมบัติของการกันแสงและกัน ยู วี ได้สูงสุดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ยังช่วยลดความร้อนที่สะสมภายในห้องได้เป็นอย่างดีด้วย แล้วที่ว่าสามารถกันแสงได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นคืออะไร ผมจะขอเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะลองใช้ไฟฉายนะครับส่องผ่านผ้าม่านทั้งสองประเภทนะครับ เพื่อจะได้เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับปริมาณแสงที่ส่องผ่านของผ้าทั้งสองตัวนะครับโดยตัวแรกนะครับจะเป็นผ้าม่านทึบธรรมดานะครับ จะสังเกตเห็นว่าปริมาณแสงที่ส่องผ่านเข้ามาที่ผ้าเนี่ย ปริมาณมากพอสมควรเลยนะครับทำให้ คุณภาพของการกันแสงเนี่ยก็จะทำได้น้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราลองเทียบกับผ้าม่าน ของ VCFabric นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรหัส ดี เอ เอส หนึ่งเจ็ดสอง เบอร์สองนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าปริมาณแสงที่ลอดผ่านทางผ้าเนี่ยค่อนข้างน้อยและแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ ก็จะทำให้ผ้าตัวนี้สามารถกันแสงได้ดี แล้วยังช่วยลดอุณหภูมิภายในห้องได้ดีตามไปด้วยครับ ถ้าเมื่อเทียบกับผ้าม่านที่มีคุณภาพของการกันแสงที่ไม่ดีนัก คือมีแสงสามารถลอดผ่านเข้ามาในห้องได้มาก ก็จะทำให้ความร้อนที่สะสมภายในห้องมากขึ้นตามไปด้วยใช่ไหมล่ะครับ และทำไมผ้าม่าน DIMOUT ของ วี ซี จึงกันแสงได้มากกว่า เราลองมาดูกันเลยครับ ด้วยเทคโนโลยีในการทอผ้าซ้อนกันถึง สาม ชั้น โดยมีเส้นด้ายสีดำอยู่ตรงกลาง ทำให้ช่วยลดความร้อนและรังสี ยู วี ได้สูงสุดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากจะเป็นผ้าม่านที่มีคุณภาพสูงแล้วนะครับ ยังได้มาตรฐานความปลอดภัยระดับสากลจาก โอ อีโกเทค ลูกค้าจึงมั่นใจได้ถึงความปลอดภัย ไร้สารตกค้าง เหมาะกับบ้านที่มีเด็กหรือมีผู้สูงอายุอาศัยอยู่ด้วยครับ หรือแม้กระทั่งโรงแรม รีสอร์ท หรือโรงพยาบาล ก็เริ่มนิยมใช้ผ้าม่านที่มีคุณสมบัติเช่นนี้เหมือนกันครับผม ผ้าม่าน DIMOUT ในเล่ม ECLIPSE เล่มนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสินค้าที่เรานำเข้ามาจากประเทศไต้หวัน ซึ่งข้อดีของผ้าม่าน DIMOUT ที่ผลิตจากไต้หวันก็คือ จะมีการทอเนื้อผ้าที่แน่น ทำให้กันแสงได้ดี รวมถึงยังผ่านกระบวนการการย้อมสีที่มีมาตรฐานสูง ทำให้สีไม่ซีดจางง่าย แม้จะอยู่ในสภาวะแดดแรงแบบบ้านเรา พร้อมทั้งยังผ่านกระบวนการการทำ finishing ที่มีคุณภาพด้วยนะครับ ทำให้เนื้อผ้าเนี่ยอ่อนนุ่ม ไม่แข็งกระด้าง ตัวผ้ามีน้ำหนักและก็ทิ้งตัวดี เมื่อเวลานำมาทำเป็นผ้าม่านแล้วเนี่ย ก็จะเกิดเป็นลอนที่สวยงามครับ เรามาเริ่มกันที่ผ้าตัวแรกนะครับ เป็นผ้ารหัส อาร์ ดี เอ็น สองแปดห้า เบอร์ ศูนย์สาม นะครับ ผ้าตัวนี้เนี่ยจะมีความโดดเด่นในเรื่องของโทนสีที่เป็นสี copper นะครับ แล้วก็จะมีลวดลายคล้ายเปลือกไม้นะครับทำให้ match ง่ายนะครับ และที่สำคัญก็คือเมื่อทำผ้าม่านแล้วเนี่ยจะขึ้นลอนสวย ช่วยส่องแสงประกายความหรูหราให้กับห้องที่ดูสวยงามเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงโดดเด่นด้วยเนื้อผ้าเรียบลื่นกึ่งเงา ต่อมาผมจะขอแนะนำเป็นผ้ารหัส พี เอ ซี หนึ่งเจ็ดห้า แล้วก็ หนึ่งเจ็ดหก นะครับ ซึ่งผ้ารุ่นนี้นะครับจะให้ผิวสัมผัสที่เรียบลื่นนะครับผมโดดเด่นด้วยเทคนิคการพิมพ์ลาย ที่เลียนแบบ texture ลายทอ จัดเป็นสินค้าที่เป็น best seller นะครับ โทนสี match ง่าย เหมาะกับการแต่งบ้านทุกสไตล์ครับ แน่นอนครับว่านอกจากผ้าม่านของเราจะช่วยกันแสง และมีดีไซน์ที่สวยงามแล้ว ผ้าม่านของเราก็ยังมีคุณสมบัติพิเศษในการกันลามไฟด้วย ด้วยการเคลือบสารกันลามไฟในระดับเปลวเพลิง ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าจะช่วยเพิ่มความปลอดภัย และสร้างความอุ่นใจให้กับทุกคนที่อยู่ภายในบ้านครับ ผมจะขอแนะนำเป็นผ้าคอลเลกชัน Pop DIMOUT นะครับ รหัสผ้า พี โอ พี ห้าสองแปด ด้วยนวัตกรรมการผลิตจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์ ที่ถูกดัดแปลงโครงสร้างทางเคมี ให้มีคุณสมบัติกันการลามไฟได้ในระดับโมเลกุล ทำให้ผ้าคงสภาพการกันลามไฟได้นานมากขึ้น ช่วยระงับการแพร่กระจายของเปลวไฟที่ติดบนผ้า ไม่ก่อให้เกิดควัน และแน่นอนว่าคุณสมบัติกันลามไฟจะคงทนถาวร ไม่เสื่อมสภาพหรือหมดไป แม้ว่าจะผ่านการซักกี่ครั้งก็ตามครับ นอกจากผ้าม่าน DIMOUT ฟังก์ชันพิเศษที่ลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้ตามต้องการแล้วนะครับในเล่ม ECLIPSE นี้นะครับเรายังมีผ้าม่าน DIMOUT ที่ลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้หลากหลายสไตล์เลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นผ้ารหัส ที แอล ซี หกเจ็ดห้า นะครับที่จะเน้น texture การทอลายที่มีมิตินะครับส่องประกายแวววาวทำให้ห้องดูหรูหราและดูสว่างขึ้น หรือว่าจะเป็นผ้ารหัส เอฟ อาร์ ซี สองแปดหก นะครับที่สามารถกันแสงได้สูงนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายสีสันให้เลือกใช้เลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเล่ม ECLIPSE ของเรา ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจต้องการเข้ามาดูสินค้าที่โชว์รูมก็สามารถเข้ามาดูได้ที่โชว์รูม VC Fabric ทั้งสองสาขาเลยนะครับ ทั้งที่อาคารวิจิตรสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็อาคาร F ชั้น สอง ที่ ซี ดี ซี ตรงเลียบด่วนรามอินทราแล้วก็ยังสามารถขอชิ้นตัวอย่างในรูปแบบของ e-catalog ได้กับเซลล์ที่ดูแลท่านนะครับ แล้วก็ยังสามารถติดต่อพวกเราได้ผ่านอีกหลายช่องทางออนไลน์ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับผม คลิปต่อไปพวกเราจะมีอะไรมาแนะนำยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ และก็อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเรากันเยอะๆนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Someone told Long ago.